ค่อนข้างดีนะครับมาดูคนที่เกิดในวันเสาร์กันบ้างนะคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับมันเหมือนว่าทุกซ้ำทุกซ้อน นะทุกหน้าทุกหลังทุกคักคัก ทุกอีหลีอีหลอทุกกระเดี่ยทุกกระดอกนะมันเลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกว่า ทำไมชีวิตมันใช้ยากจัง นะคนที่เกิดในวันเสาร์ชีวิตใช้ยากแต่เอาข้อดีออกมาใช้เถอะนะความอดทนที่คุณมีความอดกลั้นที่คุณมี การรอคอยที่คุณมีหรือการที่คุณรู้จักการใช้การเก็บการออมต่างๆเหล่านี้ครับนำมา ใช้ในชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จ แน่นอนนะครับเรื่องการเงินคุณหาได้มากแต่คนวันเสาร์อยู่ใกล้ไม่ได้เลยยิ่งไกลบ้านยิ่งดีเท่าเท่านั้นนะยิ่งไปต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศเนี่ย คนวันเสาร์ที่เกิดในพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดจะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตค่อนข้างสูงอีกหนึ่งวันด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้ายิ่งอยู่ใกล้บ้านเมื่อไหร่ ปัญหาในการใช้ชีวิตจะสูงมากเท่านั้นด้วยเช่นเดียวกันทั้งเรื่องของการเงินหามาได้ก็จะมีสัมภเวสีเข้ามาคอยกัดกิน หรือมาคอยแบ่งปันทำให้คุณหาความสุขในการใช้ชีวิตไม่ได้เลยนะแล้วก็โรคก็จะรุมเร้าป่วยออดๆแอดแอดมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพรักษาก็ใช้ระยะเวลานานรักษาก็ไม่ค่อยที่จะหายนะหน้าที่การงานของคุณถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องของงานก่อสร้างทำเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมหรือทำเกี่ยวกับเกษตรกรหรือต่างๆเหล่านี้ต่างถิ่นต่างแดนค้าขายปุ๋ยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับคำว่าแรงงานจะมีความโดดเด่นและทำให้วันของคุณในพศนี้มีความ แข็งแรงและเข้มแข็ง ค่อนข้างมากๆดังนั้นปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาทดสอบความรู้สึกของเราเนี่ยนะครับคนที่เกิดในวันเสาร์มันมีบ่อยและมันมีเยอะ ดังนั้นถ้าคุณรู้จักการปล่อยวางเป็นมันจะทำให้จิตของคุณเนี่ยนะครับมันไม่ต้องไปโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นมากจนเกินไปจงหาจุดหลักและโฟกัสมันนะแล้วก็เดินไปตามเส้นทางนั้นแหละที่คุณเชื่อ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเก็บทุกเรื่องราวในระหว่างทางที่คุณเดินไป หาความสำเร็จหาความสุขของคุณ คุณจะมองหามันไม่ค่อยเจอเพราะคุณกำลังเก็บเรื่องราวที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณมากจนเกินไปจนทำให้เกิดการบดบังสิ่งที่มันดีๆในชีวิตของคุณที่คุณควรที่จะได้รับมันนั่นเองนะครับดังนั้นคนที่เกิดในวันนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและเป็นอีกหนึ่งวันที่มีโอกาสได้เจอโชคใหญ่ๆแค่คุณบนบานศาลกล่าวหรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรืออาจจะเกี่ยวกับพญานาค สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมักที่จะลิงก์หรือคุณมักที่จะมีเซนส์เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลักษณะแบบนี้ ได้ค่อนข้างดี ดังนั้นคือ คนวันนี้มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่มีโอกาสถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งเพื่อมาปลดเปลื้องหรืออะไรต่างๆมากมายให้กับชีวิตของคุณเนี่ยนะครับได้บางเบาลงไปได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับแต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะต้องอยู่ ต่างถิ่นต่างแดนหรืออยู่แดนไกลเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังและมี อิทธิพลหรือบุญสัมพันธ์ในความเป็นตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะไม่คิดอะไรมากมันไม่มีวันใดที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรารู้ว่า ชีวิตที่เราเกิดมาเนี่ยเราควรที่จะไปในเส้นทางไหน และเราไปถูกทาง นั่นก็หมายความว่าอย่างน้อยเราไม่ได้ขาดทุนหรือเสียแรงในการที่เราได้เดินมาในทางนี้แล้วนั่นเองขอให้โชคดีนะครับคนที่เกิดในวันเสาร์